งั่งตาแดงครับ งั่งตาแดง รุ่นร้อยนารีอุปถัมภ์ ร้อยนารีอุปถัมภ์ของหลวงพ่อเมียนกัลยาโณแห่งวัดบ้านจะเนียง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ มีกลิ่งด้วยนะ หมายเลข0 804 หมายเลข804นะครับ มีรูเจาะด้วยนะครับนะงั่งก็เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ เครื่องรางของขลังด้านเสน่ห์และเมตตานะครับ ชื่อรุ่นก็งามนามก็มงคลนะครับ ร้อยนารีอุปถัมภ์นะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ หรือสนใจเครื่องรางที่เด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับงั่งเนี่ยมีตำนานนะงั่งตาแดงเนี่ยก็คือ ใครใช้ก็จะเกิดมหาเสน่ห์มหาละรวยเนี่ยก็คือมีคนเมตตานะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อันนี้หลวงพ่อเมียนท่านปลุกเสกนะครับ ก็จะมีคาถาให้ด้วยนะ มีคาถาให้ด้วยนะครับเนี่ยนะมีคาถาให้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยอ่านเนาะใครซื้อไปค่อยอ่านนะครับ ใครเช่าไปค่อยอ่าน <laughs> นะ นี่คืองั่งตาแดงครับนะงั่งตาแดงนะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าหล่อโบราณนะหล่อเนื้อโลหะทองเหลืองโบราณและฝังกลิ่งด้วยนะครับนี่ โบราณก็จะไปห้อยที่เอวนะครับ ใช้เชือกห้อยที่เอวนะแต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ห้อยเรามีกระเป๋าสะพายเนี่ยสามารถนำไปไว้ที่กระเป๋าสะพายได้นะครับเนาะไว้ที่กระเป๋าสะพายได้ก็จะองค์ประมาณนี้นะนี่มือผมนะครับ องค์ประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้นะเป็นเครื่องรางชั้นผมว่าชั้นสูงนะเพราะว่าถ้ามีอิทธิฤทธิ์นะถึงขั้นที่อันนี้มองในมุมของความเชื่อนะ มีอิทธิฤทธิ์ที่ทำให้คนอื่นรักและหลงไหลได้เนี่ยเป็นเครื่องรางชั้นสูงที่ไม่ธรรมดาเป็นเครื่องรางที่มีอิทธิฤทธิ์นะหลวงพ่อท่านปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังนะผมมีความเชื่อเพราะว่าท่านจะมีเมตตาเป็นอย่างยิ่ง เช่นการลงหน้าทอง ลงสาริกาลิ้นทองนะครับ ก็จะมีผู้คนมากมายไปขอให้ท่าน ลงหน้าทองให้นะครับ ปัจจุบันปีนี้ปี 2568 เนี่ยท่านอายุ 88 ปีนะครับ ถือว่าก็เป็นยังไงล่ะ สามารถไปกราบขอพรท่านได้นะ ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ